เมื่อกี้น้องเกรซ
เออ
อันนี้เดี๋ยวพาไปดูวุ้นเส้น
อันนี้ก็เซ็กซี่อีกใช่ไหมพี่เอ
คนนี้เนี่ยมาทีไรไม่เคยทำให้เราผิดหวังจริงๆค่ะเพราะล่าสุดนะคะ
อ่า
สวมทั้งชุด two piece แล้วก็ one piece
ครับ
แต่โอ้โหแม่เจ้า ต้องบอกเลยว่าสวยทุกชุดจริงๆ สวยเต็มตาค่ะ ก็ต้องบอกว่าแน่นอนนะคะ เมื่อไปทะเลทั้งทีสาววุ้นเส้นก็มีภาพสวยๆ เด็ดๆ ในชุดว่ายน้ำมาให้พวกเรานั้นได้ชมกันอยู่ตลอดตลอด
โอ้
และทริปนี้เนี่ยวุ้นเส้นน่าจะชอบสีเขียวเป็นพิเศษไหมนะคะหลายคนถามว่าเอ๊ะทำไมทริปนี้ถึง
เนาะ
ขนชุดสีเขียวไปเยอะ
เออ
เพราะทั้ง two piece one piece นั้นก็ใส่ตลอดแล้วก็ถ่ายรูปเล่นๆให้เราได้ดูกันสวยๆ อย่างเงี้ยนะคะ แต่ที่สะดุดตามากๆ ก็ต้องเป็นภาพเนี้ยค่ะ ภาพที่ใส่ two piece แล้วก็นั่งยกขาโพสท่าทำเอาแทบลืมมองหน้าสวยๆ ของวุ้นเส้นกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ละช็อตแต่ละช็อตนั้นต้องบอกว่าเซ็กซี่มากๆเลยจริงๆนะคะ วุ้นเส้นนั้นสาดความขาวมาเต็มๆตาคนนี้ก็เป็นอีกคนห้นึ่งนะคะ
โอ
น่าจะเป็นยุคแรกๆ คนแรกๆเลยอะ
เนาะ
ที่ได้คำว่าโอโม่อะ
ครับ
เซ็กซี่จนต้องกดไลค์ผู้หญิงด้วยกันก็ยังชมเลยว่า สวย ขอสวยให้ได้เสี้ยววุ้นเส้นได้ไหม
เนาะสีเขียวเหนียวซับช่วงนี้สีเขียวกำลังมานะเออ
มา นี่แหละค่ะ
เซ็กซี่เซ็กซี่
ทั้งสวยทั้งขาวหุ่นดีมากๆเลยนะคะ